วันนี้นะครับเข้าร่วมเข้าร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินกรณีนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเข้ารับตำแหน่งในคณะกรรมาธิการพิจารณา แนวทางการถ่ายโอนธุรกิจกองทัพไปอยู่ในความดูแลของหน่วยงานอื่น ขัดต่อคำวินิจฉัยศาล
สองสถาบันหลักของชาติที่พรรคก้าวไกลและคณะก้าวหน้าจ้องตาเป็นมันที่จะต้องขย่มให้ได้นั้นคือสถาบันพระมหากษัตริย์กับเหล่ากองทัพที่ดูแลความมั่นคงของประเทศในสายตาพรรคก้าวไกลไม่รู้ไปแค้นฝังหุ่นมาจากไหนจึงมักพ่นวาทกรรมทหารมีไว้ทำไมแขวะกองทัพไทยอยู่เสมอยิ่งกลางไส้ในนโยบายพรรคก้าวไกลแล้วล้วนแต่สวนทางกับฝ่ายความมั่นคงทั้งสิ้นอาทิปัญหาความไม่สงบในพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้พรรคก้าวไกลชูความเป็นปาตานียุบกอรมนหรือกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรยิ่งได้ฟังคำพูดที่มีแนวคิดแอบแฝงต้องการหั่นปลายด้ามขวานไทยออกเป็นสองส่วนของผู้นำจิตวิญญาณแล้วต้องขนลุกเพราะทั้งช่อพรรณิกาวานิชและธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจแกนนำคณะก้าวหน้าและรอมฎอนปันจอสสพรรคก้าวไกลสนับสนุนแนวทางแบ่งแยกดินแดนของขบวนการนักศึกษาแห่งชาติที่เรียกตัวเองว่าเปลาจาบังซาซึ่งเคยจัดเสวนาปลุกระดมท้าทายฝ่ายความมั่นคงพร้อมแจกเอกสารเพื่อลงประชามติแยกตัวเป็นเอกราชเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2566 ที่ห้องประชุมศรีวังสาตึกรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีหรือมอ.ปัตตานี ยิ่งล่าสุดนายธนาธรซึ่งถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปแล้วแต่บรรดาลิ่วล้อพรรคก้าวไกลพยายามหาช่องทางเพื่อดึงผู้นำพรรคก้าวไกลเข้ามาจุ้นการเมืองให้ได้ด้วยการประเคนเก้าอี้กรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการโอนธุรกิจกองทัพไปอยู่ในหน่วยงานอื่นสอดรับกับการเคลื่อนไหวตรวจสอบจับผิดกองทัพมาโดยตลอดอยู่แล้วทางการเมืองมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้ว่าต้องการมาทุบหม้อข้าวกองทัพอาทิสถานีโทรทัศน์กองทัพบกหรือช่อง 5 กระบอกเสียงของฝ่ายความมั่นคงที่จะสื่อสารหรือชี้แจงทำความเข้าใจประชาชนสนามมวยของกองทัพหรือที่รู้จักกันในชื่อของสนามมวยเวทีลุมพินีภายในศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกถนนรามอินทราบนเนื้อที่ 6 ไร่งบประมาณก่อสร้าง 380 ล้านบาทหรือสนามกอล์ฟกองทัพเช่นการตรัสหรือสนามงูและสนามกอล์ฟทูปเตมีที่อยู่ในความดูแลของกองทัพอากาศถึงขนาดพลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศแสดงความเป็นห่วงว่า หากดึงสวัสดิการของกองทัพคืนไปให้รัฐบาลจริงเป็นห่วงว่าจะมีคนตกงานถึง 2,000 คนก็ต้องหางานอื่นมารองรับคนเหล่านี้ยังไม่รวมถึงที่ดินราชพัสดุในความดูแลของกองทัพอีกมากมายคิดเป็นมูลค่ามหาศาลจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ล่าสุดนายทรงชัยเดียมหอมประธานกลุ่มประชาภักดิ์พิทักษ์สถาบันหรือพปส.พร้อมคณะเข้ายื่นเรื่องร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดินขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินเสนอเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยกรณีนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าเป็นกรรมาธิการพิจารณาศึกษาแนวทางการถ่ายโอนธุรกิจกองทัพไปอยู่ในความดูแลของหน่วยงานอื่นสภาผู้แทนราษฎรขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ 5/2563 เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2563 ที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคอนาคตใหม่เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของกรรมการบริหารพรรคอนาคตใหม่เป็นเวลา 10 ปีดังนั้นการแต่งตั้งนายธนาธรในครั้งนี้เหมาะสมขัดต่อคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่เพราะพรรคก้าวไกลมักดึงคนถูกตัดสิทธิทางการเมืองมาทำงานอาศัยรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี 2560 มาตรา 41 ประกอบรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 2560 มาตรา 42 ยื่นคำร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา 230 ประกอบพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยผู้ตรวจการแผ่นดินมาตรา 41 ได้มีคำวินิจฉัยและขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินเสนอเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 210 วงเล็บ 2 ประกอบมาตรา 185 วงเล็บ 3 และมาตรา 213 สอดคล้องกับความเห็นของนายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาไล่บี้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ต้องพิจารณาให้ดีเพราะว่านายธนาธรถูกตัดสิทธิทางการเมืองคดีถือหุ้นสื่อและการให้พรรคอนาคตใหม่กู้ยืมเงิน191 ล้านบาททำให้พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบและกรรมการบริหารพรรคถูกตัดสิทธิทางการเมืองซึ่งโดยพรป.กกต.บัญญัติชัดเจนว่าห้ามไปดำเนินกิจกรรมทางการเมืองการจัดตั้งพรรคการเมืองหรือที่มีรูปแบบคล้ายกันแต่นายธนาธรดำเนินการในลักษณะใกล้เคียงกับพรรคการเมืองคือคณะก้าวหน้าและออกเดินสายหาเสียงเลือกตั้งท้องถิ่นและส่งคนลงสมัครในแบบเดียวกันกับการเลือกตั้งสภาท้องถิ่นทั่วไปแบบพรรคการเมืองจึงคิดว่าเป็นประเด็นที่กกต.ยังไม่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้ชัดเจนเลยเกิดประเด็นปัญหาตามมาและเป็นข้ออ้างว่าสามารถนั่งเป็นกรรมาธิการพิจารณางบประมาณและกรรมาธิการอื่นๆซึ่งนายธนาธรได้เข้ามาในสภาหลายครั้งแล้วดังนั้นเพื่อไม่ให้เกิดความเป็นศรีธนญชัยกกต.
ต้องดำเนินการตามกฎหมายเพราะขณะนี้ไม่ได้เกิดปัญหาเฉพาะนายธนาธรแต่มีหลายคนแล้วสวสมชายกล่าวอีกว่าถือเป็นเรื่องดีที่มีผู้ไปร้องคือนายทรงชัยเนียมหอมประธานกลุ่มประชาภักดิ์พิทักษ์สถาบันเพราะตนคิดว่าควรหยิบยกเรื่องนี้มาพูดคุยให้ชัดเจนซึ่งไม่ได้หมายความว่าเฉพาะกรณีนายธนาธรเนื่องจากคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญมีผลผูกพันทุกองค์กรแต่ปรากฏว่าบุคคลหลายกลุ่มไปดำรงตำแหน่งต่างๆและมีผลได้เสียกับเรื่องราวต่างๆโดยเฉพาะเรื่องกิจการทั้งนิติบัญญัติการบริหารและส่งผลกระทบในหลายเรื่องทั้งที่ศาลได้ตัดสินโดยพิจารณาอย่างรอบคอบแต่การบังคับใช้กฎหมายหรือการทำให้แนวทางปฏิบัติออกมาให้เกิดความชัดเจนหน่วยงานที่มีหน้าที่อย่างกกต.ไม่ได้ทำให้เกิดความชัดเจนจึงเกิดช่องว่างตรงนี้ดังนั้นนับจากนี้ไปต้องรอดูว่ากกต.จะขยับทำหน้าที่หรือจะเตะถ่วงปล่อยให้นายธนาธรจุ้นการเมืองต่อไปหรือไม่